อย่าไปสนคำคนนินทากว่าจะโตมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน ก็คือย้อนวันกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะย้อนวัยกันนะคะ นี่เป็นวัน
วันเด็กค่ะคุณครู
เกลียดเหรียญมากเลย
มันเป็นคนซุ่มซ่ามค่ะ
ได้เราต้องมัดเพราะอะไรรู้เปล่า
ฮะ
เรามีเพื่อนข้างๆขี้ขโมย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราพูดถึงรองเท้าอะไรนะใส่ละปิ๊บใส่ละป๊อปอะไรนะ
เฮลปิงใส่ละป๊อป
วันนี้ดูเนียนอันนั้นคือแก๊งแบบว่าพวกโดดหนังยางอันนี้แก๊งอะไร
แก๊งตบค่ะตบค่ะ ใครทราบตบคว่ำเลยค่ะ
นะมันจะมีแบบผู้หญิงแบบนะเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วแบบ
เก๋าๆอันนี้คือเด็กกิน
เด็กกินกินแล้วออกเงินกู้ด้วย
แล้วเอาชอบของมาขายเพื่อน
ๆใช่ไหมเอาฉลากมาขายเอาพวกสติ๊กเกอร์มาขาย
ขายแม้ทั้งเหาอะ
เอามาพูดถึงความฝันกันก่อน
เดี๋ยวนะแมมเธอน่ะโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร
เอางี้นะตัวเองเราฝันมาตลอดว่าเราต้องอยู่ในทีวี
เหรอโอ้ยถ้างั้นทีวีเธอต้องใหญ่มากเลย
และน้องนมโตล่ะ
น้อง อยากเป็นนักร้องอยากใส่ส้นสูงจะได้ตัวสูง
ตัวเองล่ะ
เขาเหรอตอนเป็นเด็กนักเรียนฝันอยากเป็นครู
โอ้ยน่ารัก
ก็ได้เป็นเนาะได้เป็น
ได้เป็นนะทุกวันนี้อาชีพที่พี่สุพูดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอมเมนต์หรือการสอดแทรกในการสอนก็เป็นกึ่งครู
ค่ะก็มาได้เป็น
และตัวเองล่ะ
ฮะ
ฝันอยากเป็นอะไร
เขาบอกเขาโตขึ้นเขาฝันเขาอยากมีผัวน่ะ
ก็สมใจแล้วไง
ว่าแต่อยากมีเยอะๆมีไปเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ทำไมถึงให้เรามาแต่งชุดนักเรียนแล้ว
นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นเด็กค่ะเป็นเด็กแฝด2คนนะคะมาด้วยวัย 15 เท่านั้น
เด็กแฝด
เอาไงดีอ่ะ ไม่รู้นะ
เพื่อนเราเป็นเยอะนะ
แล้วแต่นะไม่รู้นะ
แต่คนนี้เขาบอกว่าเด็กแฝดคนนี้น่ารักพี่สุขามีความฝันตั้งแต่เด็กตัวเองฝันอยากเป็นอะไรแล้วบอกพ่อแม่เลยฝันอยากเป็นช่างตัดผม
เดี๋ยวมีด้วยเหรอเด็กอะฝันอยากเป็นช่างตัดผม
นั่นสิ
จริงๆพี่ตั๊กแล้วปัจจุบันนี้อายุ 15 แล้วมีร้านตัดผมเป็นของตัวเองแล้วไปพบกับน้องแต้มและน้องเติ้ลจากร้านบาร์เบอร์ติดค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คนไหนเติ้ลลูกคนไหนเติ้ลเติ้ล
แต้ม
แต้ม
แต้มเติ้ล
ปกติแล้วเด็กๆเนี่ยเขาก็ฝันอยากเป็นหมออย่างที่ได้ยิน
โปรแกรมเมอร์
อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมหนูฝันอยากมีอาชีพ
ทำไมฝันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
อ๋อตอนนั้นแม่พาไปตัดผมร้านหนึ่งครับร้านนั้นลูกค้าเยอะครับแล้วร้านนั้นตัดเร็วด้วยก็เลยอยากเรียนตัดผมครับ
เดี๋ยวเหตุผลที่อยากเป็นช่างผมคือขี้เกียจรอคิวนาน
แล้วก็อยากหารายได้เลยด้วยครับ
เออเหรอ
คือความคิดของเด็กๆอะเนาะเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมาต้องมารอคิวนาน
ตอนที่หนูอยากเป็นช่างตัดผมตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่
อายุ 11 ปีอยากลองไปเรียนครับ ก็ขอแม่เรื่อยๆครับแล้วแม่ก็พาไปสมัครเรียนใช่ครับ
ขออยู่นานไหม
เป็นปี
ใช่เกือบปี ขอเที่ยวขอจนแม่ไม่มั่นใจไงตอนแรกคนเป็นแม่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันพูดเล่นนะเปล่าหรือไปตามภาษาเด็กไงเอาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องรอถ้าลูกไม่เลิกล้มความตั้งใจขออีกแม่ก็เลยอ่ะแล้วยังไงแม่ก็เลยให้เรียน
ครับผม
แล้วหนูแบ่งเวลายังไงเพราะหนูเรียนหนังสืออยู่นี่ลูก
ก็ไปเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับเรียนเฉพาะ9 โมงถึงเที่ยงแต่พอหลังจากเที่ยงก็ไปเรียนพิเศษต่อครับ
ก็คือปกติวันธรรมดานะคุณผู้ชมขาน้องเข้าเรียนปกติเสาร์อาทิตย์ไปเรียนแล้วก็ทำกันบ้านด้วยแล้วก็เรียนพิเศษด้วยทำหลายอย่างอ่ะแล้วแม่ส่งไปเรียนตัดผมที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนเสริมสวยดาวสยามหาดใหญ่ครับ
อ๋อเรียนที่หาดใหญ่สไตล์การตัดผมของลูกๆเป็นยังไงครับ
ก็ได้ทุกทรงครับส่วนใหญ่คนเขาจะตัดวินเทจครับ
วินเทจก็คือเหมือนเด็กๆอย่างเงี้ยแหละ
อย่างเงี้ยเหรอเรียกวินเทจเหรอ
แล้วก็ไถเข้าไปอีกไถเข้าไปอีกไถเข้าไปอีก
เอาแม่คุณแม่อยากดูฝีมือน้องๆเขาเลยอ่ะ
อันนี้วินเทจยังลูกอันนี้วินเทจยัง
ก็เทจหน่อยนะ
เทจยังเทจยัง
อย่างเงี้ยละเทจแล้วเหรอคุณแม่
เทจแล้วเทจแล้วเทจแล้ว
ทำให้พวกป้าๆดูหน่อยได้คนทางบ้านดู
มาโชว์หน่อยมา
เดี๋ยวใคร คุณเป็นใครมาถึงมานั่งเลย
ลักษณะผมยาวแล้วอยากตัดอยู่พอดี
อยากได้ทรงอะไรคะวินเทจนะ
บอกสิบอกน้องบอกน้องเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่เริ่มจากอันนี้
อย่าให้ดู
โอ้เขามีกระดาษพันคอด้วยนะ
นี่
กันคันแก้คัน
นี่
ลูกชายครับเวลาเราไปเรียนตัดผมเนี่ยพอไปเรียนจริงๆมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมลูกเบื่อบ้างไหมท้อบ้างไหม
ก็มีเบื่อครับเพราะว่า พอเราเรียนนานๆความเป็นเด็กมันก็แบบอยากมีการอยากเล่นบ้างแต่แม่ก็แบบพยายามให้เรียนให้จบครับ
แล้วเริ่มเปิดร้านของตัวเองตอนสักประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ลูก
อายุประมาณ14ครับพอเรียนจบได้ก็ขอคุณแม่เปิดร้านตัดผมครับ
เรียนกี่ปีลูก
เรียน3 ปีครับ
อุ้ยแม่น้องเรียนถึง3 ปีนะ
ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอลูกไม่รีบเหรอ
ครับไม่รีบครับ
แล้วชื่อร้านนะลูก Barber Tist ทำไมถึงใช้ชื่อนี้
artist ไงศิลปิน หนูแบ่งเวลาเรียนกับการทำงานยังไงลูก
ก็พอเลิกเรียนก็กลับมาเปิดร้านครับถึงประมาณ3 ทุ่มได้ครับ
หนูคิดว่าในการตัดผมเนี่ยขั้นตอนไหนยากสุด
การเก็บรายละเอียดครับเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของผม
จากเสร็จแล้วเราต้องมาเก็บรายละเอียด
ใช่ครับต้องดูขอบ
เวลาตัดแล้วใครเป็นคนคิดตังค์
ก็คิดเองครับมาตรฐาน
อ๋อมาตรฐานถ้าเปิดร้านวันปกติเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับตอนเย็นใช่ไหมลูกก็คือถ้าคนที่รู้อยู่ในหาดใหญ่อะถ้ารู้ว่าร้านน้องเปิดตอนไหนก็จะมา
อยากรู้จังเลยว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เขาถึงให้ลูกเรียนเป็นช่างผม
เราให้น้องลงมือตัดเดี๋ยวเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า
โอ้ยมีลูกใฝ่ดีอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่จะภูมิใจขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ารู้กัน
ช่วงเดินสาย ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
เราอยู่ที่สวนชินโตะ
เมืองกาญจันทบุรี่นะแม่
ใช ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่ศาลเจ้าด้านหลังนะเหมือนแบบเหมือนที่ญี่ปุ่นมากเลยนะ
เราสองคนเดินทางเยอะมากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยกลัวนั่นก็คือแสงแดดค่ะคุณผู้ชมเลือกครีมกันแดดแบบไหนขอถามหน่อยติ๊กตอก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 
ผมใช้โจลีน่าพลัสผมชอบเพราะว่าหน้าไม่วอกมันซึมเร็วแต่มันไม่มีคราบ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียและคุมมันกันเหงื่อมี SPF
50 บวก PA บวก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 
50 บวก มีถึง4บวกด้วยกันและที่สำคัญคุณผู้ชมทาตอนไหนก็ได้ตื่นเช้ามาทาครั้งเดียวไม่พอเพราะว่าเราต้องออกกลางแจ้งตลอดทุก3ชั่วโมงเราใช้ค่ะสบายใจได้นะคะสำหรับผู้ชายหลายคนไม่ชอบทาครีมกันแดดแต่สำหรับครีมกันแดดโจลีน่าพลัสไม่มีส่วนผสมของครีมรองพื้นเลย
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะ สามารถ Google หรือ Facebook ครีมกันแดดจูลีน่าพลัส
โจลิน่าพลัสได้เลยคุณผู้ชมอยากได้นะรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย1หลอดเนี่ยราคา 1,290 บาทแต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อกับเราตอนนี้รับไปเลย2หลอดราคา999 บาทค่ะ
ได้สองรอดเลย
ใช่คุณผู้ชมเป็นครีมกันแดดที่ดาราใช้เยอะให้ความไว้วางใจเราสองคนถึงมั่นใจ
อยากรู้จังเลยว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่เขา
เลี้ยงลูก
ถึงให้ลูกเรียนเป็นช่างผมอ่ะ
อ่ะ เราให้น้องลงมือตัดเดี๋ยวเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าเชิญคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะเชิญค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มาค่ะคุณพ่อมาหาหนูตรงนี้ก็ได้ตอนแรกที่น้องมาขอเรียนคุณแม่ขา คุณแม่บอกน้องไปว่าไง
ขึ้นเบอร์ 2
มั่นใจไหม
มาม่าขอคิดก่อนเพราะน้องยังเด็กมากเลย
อืม ค่ะ
จนเขาแบบประมาณว่ามาม่าขอเรียนนะ ขออยู่เป็นปีคือเราพูดตรงๆว่ารำคาญ แต่เขาตั้งใจไงคะก็เลยบอกว่าโอเคถ้าลูกตั้งใจมาม่าจะไปขอรายละเอียดที่ร้านตัดผมให้ หลังจากนั้นก็ไปที่ร้านตัดผม3 คนพาไปสมัครเรียนวันเสาร์แล้วก็ไปคุยกับที่โรงเรียนนะคะที่โรงเรียนเขาก็หมายความว่าโอเคเด็กสนใจเขาก็เลยให้เรียน
อืม
อ๋อจริงๆที่โรงเรียนก็รับแต่เขาก็เห็นว่าเป็นเด็กนะ
แต่ว่าใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าหลักสูตรเขาจริงๆคือ3 เดือนไงคะแต่ว่าคุณแม่ก็ขอเขาบอกว่า มากกว่านี้ได้ไหมคะเพราะว่าน้องมาเรียนเสาร์อาทิตย์
น้องไม่ได้เรียนเป็นเวลาเต็ม
อ๋อ
ใช่
เหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะก็เลยลากยาวมา3 ปีแล้วพอหลังจากนั้นเขาบอกว่าหม่าม้าลูกขอเปิดร้านได้ไหมเพราะว่าลูกมีความรู้สึก
เรียนสำเร็จแล้วนะ
ใช่ลูกอยากเปิดแล้วนะลูกอยากมีรายได้ก็คุยกันอีกประมาณ 3-4 เดือนไงคะแล้วก็พอคุยกันลูกบอกว่าหม่าม้าขอนะโอเคถ้าลูกตั้งใจหม่าม้าลงทุนให้อีกแล้วนะลูก
เขามุ่งมั่นเนาะ
ใช่ก็เลยก็เปิดให้ค่ะ
เห็นคุณแม่สอนน้องด้วยนะเรื่องใช้ตังค์บอกว่าเวลาได้ตังมาคุณแม่สอน
ย้อน แบ่งยังไง
ก็คือเราตกลงกันก่อนใช่ไหมคะก่อนเราจะเปิดร้านมาม่าต้องลงทุนมาม่าต้องใช้เงินเยอะโอเคพอเราได้รายได้มาทั้งหมดตรงนี้หักค่าไฟก่อน 1,000
ค่ะ
และหลังจากนั้นใช่หลังจากนั้นก็เราคิดเป็น 100% นะคะ ให้มาม่าป๊าป๊า 40% คืนทุนมาก่อนเพราะเราต้องลงทุนอีก 60% ให้น้องแต่น้องเท่ากับว่า2คน30 30
คนละ30
ใช่ค่ะ
เพราะเขามีสอง
เพราะรายได้มันเยอะขึ้นนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆได้รับรางวัลด้วยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เป็นรางวัลอะไรคะ
เป็นประเภทรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมที่ยั่งยืน
ไม่ธรรมดานี่ผมคุณพ่อนี่เขาก็ตัดให้
ใช่ครับตั้งแต่น้องเริ่มเรียนนะครับก็ผมให้เขา เป็นตัดให้ผมเลยผมไม่หุ่นให้เขาเลย
เป็นหุ่น
ใช่ครับ
เป็นหุ่นให้
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่คะสุถามนิดนึง ส่วนมากคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะอยากเห็นลูกเป็น
หมอเป็นวิศวะ
เป็นหมออะไรเงี้ยทำไมถึงยอมให้ลูกมาเรียน
จริงๆต้องบอกว่าผมกับภรรยาเนี่ยครับเราจบสายอาชีพมาผมจบการบัญชีแฟนจบการตลาดเพราะฉะนั้นเราจะมองเรื่องของสายอาชีพเป็นเรื่องที่สามารถไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราให้อะไรกับลูกเนี่ยเราให้ไม่ดีเท่ากับเราให้วิชา
ให้อาชีพ
นะครับให้อาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นอะไรไปเราหมดห่วงครับอย่างน้อยเขาก็สามารถเลี้ยงดูตัวเขาได้เลี้ยงดูคุณแม่เขาได้นะครับเราก็จะปลูกฝังเรื่องนี้นะครับ
เป็นการวางแผนอนาคตให้ลูกตั้งแต่ลูกยังอายุน้อยๆเลยจริงๆทุกบ้านแบบว่ามีการวางแผนแหละแต่แล้วแต่ว่าบริบทของแต่ละบ้านจะเป็นยังไงและที่สำคัญคือลูกอ่ะจะรักแบบไหนจะชอบในทิศทางไหนอันนี้เราเห็นเขาเร็ว
ใช่ครับ
เราเห็นเขาเร็วแล้วเขามาบอกเราเร็วมันก็เลยทำให้พ่อแม่สนับสนุนได้เร็ว
แต้มกับเติ้ลเนี่ยคิดว่าจะพัฒนาตัวเองไปถึงระดับเป็นช่างผมระดับโลกไหมลูก
อยากไหมลูก
อยากไหม
ครับก็อยากครับแต่ต้องหาประสบการณ์มากกว่านี้ครับ
ใช่
ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้หนูกำลังเรียนอะไรเพิ่มบ้างครับ
กำลังเรียนแกะลายครับแต่ผมเรียนจบไปแล้วอันนี้น้องกำลังเรียนอยู่
กำลังเรียนอยู่
ทำสีทำสีทำสีทำเงินมากนะลูกรู้ป่ะใช่การทำสีเป็นอีกหนึ่งช้อยส์ที่สามารถ mark ราคาให้ทางร้านได้เพิ่มขึ้น
อ่ะพรุ่งนี้วันเด็กแล้วนะลูกพรุ่งนี้วันเด็กอยากให้หนูบอกอะไรกับเด็กๆที่อยากให้เด็กๆทำอะไรที่ไม่ให้มันไร้สาระลูก
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
มีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์แบบนี้
อยากให้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับอยากให้แยกแยะเวลาให้เป็นครับ แล้วก็ถ้าอยากทำอะไรก็ควรลงมือทำครับ
คือเราเล่นได้แต่ถ้าเรามีฝันคุณอย่าเก็บไว้บอกเลยแล้วก็จัดเลยอย่าเสียเวลา
อยากจะบอกคุณแม่ว่าอย่างที่คุณแม่พูดไปว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เด็กอายุเท่านี้เป็นเจ้าของกิจการไปแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยเจ๋งไหมล่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะน้องๆเขาตั้งเป้าไว้เลยวันเด็กวันเด็กของเราคือ
หนูจะทำอะไรวันเด็กอะ
ตัดผมฟรี
ครับ
ญาติใหญ่
อ่ะบินไปตัดกันนะคะที่หาดใหญ่
ร้านอยู่ไหนพ่อขา
ร้านอยู่ที่ซอย 7 กาญจนวนิชหรือว่าซอยทับโค้ดครับ เข้าไปให้สุดซอยครับผมแล้วก็ร้านเราจะเปิดทุกวันจันทร์วันศุกร์ช่วงเย็นประมาณ 5:30 ถึง 3 ทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์ 10:30 ถึง 3 ทุ่มหรือจนกว่าร้านจนกว่าแขกจะหมดนะครับ ชื่อ Barber Tist
Barber
ชื่อเดียวกับร้านเลย
ในนั้นก็จะบอกว่าเปิดร้านเราก็จะแจ้งเลยนะครับ
ปีหน้าต้องจองคิวแล้วนะคะ เพราะว่าคิวยาวมากถึงเมษายน
ส่วนวันเด็กก็เรามีโครงการที่จะตัดผมฟรีให้กับน้องๆที่เป็นเยาวชนที่ในละแวกแถวนั้นแล้วก็ที่ไหนก็ได้ครับก็เรา
มาเข้าแถวมาลงชื่อมาลงชื่อกัน
มา ใช่ เพราะว่าเราอยากให้น้องเนี่ยเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับใช่ครับถ้าเขามีโอกาสเราอยากให้น้องเป็นผู้ให้ตลอดนะครับ
โอ้ชื่นใจอ่ะ
ราคาที่ตัดมีตั้งแต่60 บาท
60 บาท 80 บาทจนถึงก็คือ
แกะลาย 200
มากสุด 200 กว่าขึ้นไปถ้าเกิดได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเขตก็ประมาณเราเก็บถึงสุด120 บาท ครับราคาปกติมากเลยครับ
คุณแม่ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากค่ะได้อย่างสอนค่ะคือเราชี้แนะอะไรลูกก็จะ คอยตาม แต่ตอนนี้น้องมีฝันอยู่นิดนึงนะคะ
ว่า
คือเขาชอบตัดผมใช่ไหมคะ ก็เรามีฝันอยู่นิดนึงว่า ถ้าเรามีเวลาว่าง น้องอาจจะไปเรียนสีเพิ่ม แล้วก็ไปเรียนอาจจะทรงเทนเกาหลีนู่นนี่ แล้วก็พวกเคมีต่างๆ ที่เราคิดกัน แล้วก็วาดฝันก็คือน้องอยากไปแข่งตัดผมเพื่อที่จะให้ได้แชมป์
ไปคุณแม่ไป
ขอโอกาสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราไม่ทันเลยจริง ๆ ก็อาจจะว่าช่วงปิดเทอมที่แม่คิด พอปิดเทอมอาจจะหาร้านเพื่อที่จะน้องจะได้เรียนผมเพิ่มใช่ค่ะ นี่คือที่เราคิดเราคุยกันตลอด
นี่แต้มเติ้ลวันนี้นะ พวกป้าทั้ง 4 คนเนี่ย มีคนดังระดับประเทศคนหนึ่งอ่ะเขาอยากจะให้ลูกตัดผมให้เขาหน่อย
skinhead
ดีไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกเขาจะไว้ mohawk
mohawk
แม่เชิญเข้ามาเลย
เชิญพีเคค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เคสวัสดีค่ะ คนมาอยู่กับน้องเลย
พีเค
ว่าไงครับ
พีเคเป็นไงเป็นไงพีเคโอเคไหม
สนใจไหมสนใจไหม
ใช้ได้ไหม
เฮ้ยเกะนี่15เหรอพี่
ใช่เป็นแฝดเป็นแฝด
พีเคตอนอายุ 15ทำอะไรอยู่คะ
พี่15ยังเปิดประตูบ้านไม่เป็นเลยพี่
ปีนหน้าต่างใช่ไหมปีนหน้าต่าง
ยังอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเก่งอ่ะ
ภูมิใจดูพ่อแม่ที่สอนลูกเก่งมากเลย
ครับ
เก่งมากเลยดูนั่นน่ะเห็นไหม
พี่เคก็ต้องคิดไม่ถึงหรอกว่าอุ้ยตายแล้วเด็กอายุ15อยากเป็นเจ้าของร้านตัดผม
ไม่แต่อยากรู้ว่าตัดยังไงให้ผมหงอกได้ขนาดนี้
มันงอกอยู่แล้ว
อันนั้นไฮไลท์
อ๋อแล้วครับขอโทษ
น้องเขากำลังเรียนสีอยู่ค่ะเรียนทำสี คุณพีเคมาถึงขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะขออัปเดตเรื่องบนเตียงนิดนึง
พี่
ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัว
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัยเด็กแต่ฝีมือการตัดผมของแฝดคู่นี้โอ้โหไม่เด็กเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหน่าส่งเสริมชื่นชม
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ให้สดชื่นหน่อยคุณผู้ชมค่ะมีผู้ชายมารายการเรานะคะขอต้อนรับคุณหนึ่งและคุณพีเค
สวัสดีครับ
คุณหนึ่งสบายดีนะ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้นเราจ้องโปรเลยนะโปรที่มากับน้องชายอ่ะโอ้โหเราจัดเลยวันนั้นไม่พลาดเลย
ดีกระแสดีมากครับ
จัดไปแล้ว
กระแสดีมากจริงๆ
แล้ววันนี้น้องชายไปไหนล่ะคะ
น้องชายไม่ให้มาแล้วครับ
มาแต่พี่ชายได้ไหม
เรตติ้งดีกว่า
เรตติ้งดีกว่า
รู้สึกขโมยซีนไปหมดเลย
คุณเคยเจอน้องเขาใช่ไหมหล่อมากเลยอ่ะ
โอเคอ่ะแต่ผมว่าคุณหนึ่งหล่อที่สุด
อยู่เป็น
แน่นอน
ไอเฉลี่ยภรรยาว่ายังไง
อย่าเรียกภรรยาสิ
แต่ทำไม
ยังไม่ได้แต่งแค่จดทะเบียนยังไม่แต่ง
มาไกลขนาดนี้แล้วจะไม่ให้เรียกหรอตีตราจองขนาดนั้นแล้วนะ
ยังไม่ชินจริงๆพี่
โอ้แต่เขาก็ใจหาเรื่องเลขดีอ่ะ202แล้วก็20เก๋
เขาเรียกวันตั้งไว้ว่าเป็นวันกระจกพี่เพราะว่าเราต่างคนต่างเป็นกระจกซึ่งกันและกัน มาเลยเป็น0202กับเลข202
แล้วหนูอ่ะพีเคอ่ะ
ครับผม
เปลี่ยนทรงผมเยอะ
หล่อขึ้นโอป้าขึ้นต้องขอบคุณคุณหนึ่งนะคะที่มาบอกเรื่องดีๆ
เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เปลี่ยนทรงผมบ่อยๆเนี่ยมันก็เลยเริ่มร่วงมันก็เลยเริ่มบางผมก็เลยบอกเอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้ผมมันดีขึ้นวะจะได้เปลี่ยนทรงได้ตลอดเวลากับทุกเวทีปรากฏว่าไปลองมาหลายอย่างแล้วสุดท้ายมาจบกับเจ้าตัวนี้เซน Hair Tonic กับเจ้าของคืออิตานี่ซึ่งอิตานี่สมัยก่อนหนักกว่าผมอีก
ใช่ครับผมบางมากสมัยก่อนนะเสียความมั่นใจไม่ถ่ายรูปเลยไม่อยากทำอะไรเลยครับเพราะมันไม่มั่นใจใช่ครับเราก็รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งเป็นแบบนั้นมานานมากแล้วหมายถึงว่าผมร่วงไงเราก็พยายามหาวิธีมาเยอะมากจนที่บ้านเรามีโรงงานเราควรจะต้องรวมทีมวิจัยหรือไหมว่าโอเคเราทำได้ไหมใช่ครับลองคิดค้นเพื่อตัวเราก่อนแต่ก่อนคิดค้นเพื่อตัวหนึ่งก่อนนะเพราะว่าตัวหนึ่งมีปัญหาหนึ่งคิดเลยว่าถ้าสมมุติว่าที่ทีมวิจัยเราคิดค้นขึ้นมาแล้วหนึ่งใช้แล้วไม่ได้ผลพูดเหมือนเดิมเลยหนึ่งจะไม่ขายจริงๆครับหนึ่งจะแบบ
จนในที่สุดคิดมาตอนแรกคนทดลองคือเจ้าของเองพอหลังจากที่ใช้แล้ว
มันจะค่อยๆดีขึ้น
ใช่คุณผู้ชมค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวไหนที่คุณใช้แล้วมันค่อยๆดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป่วยไข้ไม่สบายมันไม่มีอะไรที่มันแบบฟึบแบบอันนั้นมันวิเศษ
ใช่ครับ
มันฟึบเสร็จแล้วมันก็ร่วงเร็วด้วยมาไวไปไว
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของพีเคล่ะทำไมถึงมั่นใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เอาง่ายๆนะเปิดฝามาฉีดลงบนมือเหมือนอะไรพี่
น้ำ
เป็นน้ำที่ใส่สารสกัดธรรมชาติ3อย่าง3อย่างนะพี่อย่างแรกเลยเนี่ยคือเขาใส่อะเนเกน 4% ที่อื่นอาจจะใส่1หรือว่า2แต่อีตาเนียบ้าใส่ไป 4% อย่างที่2คือคาเฟอีนอย่างที่3คือไฮแคลร่าทำให้หนังศีรษะคุณชุ่มชื่นตลอดเวลา
และรางวัลที่ได้คือ
มี Best Beauty Award เจ้าไฮแคลร่าก็ได้รางวัล Advanced Ingredient Award ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้คว้ามาหลายรางวัล
ใช่เพื่อจะการันตีว่าไอ้ตัวเซนตัวนี้แหละครับเรามอบคุณภาพดีๆจริงๆ
ถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงผมไม่กล้ารับประกันนะพี่เสียดาย
รู้ไหมคุณหนึ่งว่าเมื่อก่อนนะคุณหนึ่งเป็นลูกค้าของรายการเรา
ครับผม
แต่ตอนนี้พวกเราเป็น
ลูกค้าของคุณหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่อง
วันก่อนฉัน
นี่เรื่องจริง
โทรสั่ง
ในวันเห็นนะคุณแม่ หนูออเดอร์ไปเดือนครึ่งไปใช้เดือนครึ่งเพราะตรงนี้หนูแสกใช่ไหมเถิบคุณหนึ่งดูสิคะ
ครับผม
ตอนนี้มัน
เป็นลายๆขึ้นมา
แล้วนะ
แปลว่าอะไร
มันขึ้นมาอ่อนๆ
อะไร
มาเป็นลาย
แล้วอันนี้โปรเป็นไงวันนี้
โปรวันนี้ก็แน่นครับ
พร้อมยัง พร้อมยัง เราจะให้ทั้งหมดแค่ 34 สาย 30 ทั้งบ้านและอีก 4 สาย
โอเค รักพีเคตรงนี้แหละ
34 สายในวันนี้ซื้อ 1 แถม 3 นะครับ ปกติเนี่ยเซน hair tonic อย่างเงี้ยไปซื้อได้ที่ตามโรงพยาบาลชั้นนำทั่วไป ข้างหลังกล่องจะเขียนเลยว่า 2,590 บาท แต่วันนี้คุณไม่ต้องจ่าย 2,590 บาทสำหรับ 34 สายของเรา เราจัดให้ยังไงคุณหนึ่ง
ซื้อ 1 แถม 3 นะครับ 1,990 บาทนะครับ
ได้อะไรบ้างคุณหนึ่ง
ได้เซน hair tonic 1 ขวดนะครับ ได้ micellar แชมพูอีก 1 ขวด แล้วก็ได้คิ้ว 4ml อีก 2 ชิ้นใช่ครับ
2 ชิ้นครับ 022635997 หรือว่า Line @WMTV ให้กับ 34 สายแรกเท่านั้นนะครับ 1 สาย
เหลือ 30 แล้ว เพราะว่า 4 สายเขาโทรมาแล้ว
ใช่ค่ะคุณแม่
เอา 1 สายให้ 2 เซตกันละกันส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ 02 263 5997 หรือว่า Line @WMTV ครับ ใช้เช้าใช้เย็นนะ หลังจากสระผมแล้วไม่ต้องสระก็ได้แล้วฉีดเข้าไปเนี่ยคลึงๆให้มันอยู่นะ เนี่ย1ขวดปกติ 2590 เราจัดให้นี่ 1 ขวด แชมพู 1 ขวด คิ้วอีก 2 หลอด ซึ่งหลอดละ 4 มิลเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ
เท่ากับว่าได้
หนึ่งสาย
ชิ้นเลยเนาะ
หนึ่งสายได้ 2 เซตนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นก็จะได้ด้วย
แต่แค่ 30 สายนะครับ เพราะ 4 สายเรามอบให้กับสาวๆ
เต็มแล้วสี่สายเต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้ว
จะบอกว่าตอนแรกที่คุยกับพี่พีเคไว้ว่าเออพี่พีเคคือใช้แบบลองเอาไปใช้ดูก่อนอะไรเงี้ยพี่พีเคบอกโอเคก็ลองมาดูแล้วกันถ้าโอเคก็จะแบบเป็นยังไงก็จะตอบรับกันอะไรเงี้ย จะบอกว่าพี่พีเคเขาไม่ค่อยตอบรับอะไรง่ายๆเลย
ใช่เขาไม่ค่อย
เพราะว่าเขาไม่ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรง่าย ๆ เลย ก็เลยพอแบบว่าเอาไปให้ลองใช้พี่พีเคก็บอกว่าโอเค มัน work อะ
พร้อม
พี่กล้า
พร้อมที่จะพูด พร้อมที่จะพูด
เส้นผมผมดีขึ้น การแต่งตัวคุณหนึ่งดีขึ้น แค่นี้ถือว่า win-win ด้วยกันทั้งคู่022635997 หรือว่า Line @WMTV
Line @WMTV คุณผู้ชมขาจองสิทธิ์กันได้เลย ส่งฟรีทั่ว
ทั่วประเทศครับ
ครับผม
เก็บเงินปลายทางก็ได้ ขอบคุณพีเคแล้วก็คุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่ง
ก่อนจากลากันเรามีความคมอีกแล้ว
ผมว่ายังไงครับพี่
ว่าไงจัดไปสิคะ
เงินเดือนคือมายา นี่ตรงหน้าสิของจริง
เรามาพบกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่องวัน 31 นะคะคุณขา วันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ